สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Wazilla ครับ ยังอยู่กับ Call of Duty Mobile นะครับ กับ อยู่บ้านเล่นเกมช่วยชาตินะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน รัฐบาลน่าจะประกาศ ไปอีกเดือนนะครับ ที่เราจะได้อยู่บ้านช่วยชาติกัน <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อไปซะก่อนนะครับ ต้องหากิจกรรมอะไรมา ทำกันนะครับ หรือว่าถือโอกาสนี้นะครับ ที่เราอยากทำอะไรตอนที่เราคิดว่าเฮ้ยเบื่อเบื่อไม่ได้หยุดพักกันสักที ตอนนี้ได้พักยาวแล้วก็ลองมาทำกันนะครับ อาจจะเป็นวาดรูป ถ่ายรูป หรือว่า จัดห้องนะครับ หรือจะเป็นประโยชน์มากกว่า นั้นก็ ดูว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อสังคมนะ แค่เราไม่ออกไปนอกบ้านก็ถือว่าช่วยแล้วนะครับ ไม่อยากให้มีการแพร่กระจายของ โควิดมากกว่านี้นะ มา ทีม4นะครับ วันนี้ทีม4เพื่อนๆเบื่อกันยังครับกับ Battle Royale ครับ ถ้าเบื่อแล้วแจ้งมาได้นะ ในคอมเมนต์นะครับ เผื่อจะเล่นโหมดอื่นบ้างนะ แต่แบบที่บอกนะครับ ตอนนี้ กลับมาเล่นนะครับ กลับมาเล่น Call of Duty นะครับ คิดถึงคิดถึงนะครับ เพื่อนเราอยู่คนละทิศเลยเนาะ <laughs> อ้าวมาละ จัดไปดิ
Reloading. Cover me.
หงายเงิบหงายเงิบ เจอ M16 เข้าไปนะครับ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
The revived flight will arrive in 1 minute.
1 minute อ้าว เบอร์2เราไปแล้ว ไกลด้วยดิ เอาไงดีอะ จะไปเบอร์3อะ จะไป dog tag ดิ
Chip terminal is almost ready.
เบอร์4กำลังไปนะ เบอร์4กำลังไปนะครับมุมล่างซ้าย
Using adrenaline shot now.
น่าจะไปเก็บ dog tag ทันนะครับ แว้นก็มา จัดไปดิ
The safe zone is collapsing.
ปะ ขอไปสมทบกับเบอร์4นะ
Airdrop has been delivered.
Up level skin ด้วยนะครับ เอา ใจเย็นพวก เดี๋ยวก่อน เบอร์4ไปไหนแล้วอ่ะ
Using adrenaline shot.
แน่นอนอะ ประมาณว่าเขายิงพวกเราแล้วเขาก็รอเราเข้าไปนะ เป็นการวางกับดักนะครับ เป็นการวางกับดัก เบอร์4กำลังลุยอยู่ มา
The revived flight will arrive in 1 minute.
เอา เราก็นึกว่ามีแค่ตรงนั้น เดี๋ยวก่อน
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
แม่กำลัง จะไปหาเบอร์ 4 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แน่นอน แน่นอน ไปไหนพวก ไปไหน ไปไหนมาดิ นี่นะ ทักมาก็ จัดให้
Using adrenaline shot now.
ทักมาก็จัดให้ งงนิดหน่อยนะ กำลังจะส่งโดรนไปนะ มาจ้าเอ๋อยู่ด้านหลังเลย เบอร์4น่าจะได้ dog tag หรือเปล่า น่าจะได้แล้วมั้ง เบอร์3กลับเข้ามาแล้วนะครับ นี่ไงเบอร์4เบอร์4แล้วกัน พวกไปไหน มาแล้วมาแล้วครับ 10 นาฬิกา พวกเราลงไปเล่นแล้วนะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอเค โอเค ได้แล้ว ยังอยู่ในวงนะครับ ไม่รีบนะ ไม่รีบนะ ทีมเรายังครบอยู่นะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน ขอ survey แถวนี้ก่อน
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming. Enemy down.
นั่นไง ไปไหน
Engaging the enemies.
ไปไหนพวก โต้ตอบเหรอโต้ตอบเหรอ
Reloading.
ของแรงดีวะ M16 ไปกินไป โหวิ่งอย่างเร็วอ่ะ เดี๋ยวกัน เทคนิคเขาเห็นไหมเพื่อนๆโยนระเบิดควันนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปนะ ใช้ได้นะใช้ได้เลยดูดิ ชอบอ่ะ เทคนิคนี้ ไว้ต้องลองทำบ้างนะครับ หลุดแล้วนะสโคปไปไม่ถึงแล้วอ่ะหาไม่เจอแล้ว ประมาณวิ่งแล้วก็โยนระเบิดควันนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปในควันนะ เป็นการหลบหนีที่เยี่ยมเลยนะครับสไนป์ก็จะมองไม่เห็น
The safe zone is collapsing.
ใช้ได้ใช้ได้ น่าจะมีเกาะด้วยเมื่อกี้ ถ้าไม่มีน่าจะ ลงไปนอนละ นี่ เมื่อกี้บอกจะอัพยังไม่ได้อัพเลยเดี๋ยวก่อน
Ready for upgrade.
พลซุ่มยิงอยู่นะเมื่อกี้ บึ้นๆเดี๋ยวมา ไปไหมพวก
The revived flight will arrive in 1 minute.
จัด ไป เอาเบอร์3ไปแล้วนะครับเบอร์3มา ไปสมทบกับเบอร์2เอา
เล่นกูแล้ว
เล่นกูแล้ว โทษครับโทษ
วิ่งเอาแล้ว
เรื่องของคุณ เบอร์4หัวล้อเลยนะเมื่อกี้ ใจเย็นนะครับใจเย็น
Using adrenaline shot now.
เล่น เกมนะอย่าให้เกมเล่นเรานะ ใครเครียดนะ เครียดทำไม นะ ตายก็ลงใหม่ดิ แค่เกมนะ มา ใจเย็นครับใจเย็น เบอร์4ตามผมมาเลย นั่นไง
Engaging the enemies.
ดาวไหมดาวไหม ต้องลงไปซ้ำเดี๋ยวกัน
Reloading.
วิ่งเร็วเหลือเกิน ไปไหนแล้ววะ
Reloading. Enemy down.
เนี่ยเบอร์2กำลังมันเลยนะครับ นั่นไง ดาวไป เก็บ3นะครับเก็บ3เก็บไป3ทีมเหลือ3ข้างนอกเหลืออีก30เท่าไหร่24แล้วเอามา แล้วกัน ใจเย็นพวก เดี๋ยวคุณจะเจอ M16 ผมแล้วกัน ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
The safe zone is collapsing.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Airdrop has been delivered.
ไปไหน
The revived flight will arrive.
ไปไหน headshot ไป <laughs> หัวแตกไป มุมกำลังได้นะเมื่อกี้ แน่นอนจริง ฉี่แล้วฉี่แล้ว เอา จวยแล้วไงไปเลยเร็วๆ เอ๋วิ่งเอ๋ เอ๋วิ่ง เข้าวงก่อนนะครับเพื่อน แม่เบอร์ 2 ยิงมันเลยนะ
Using bandages now.
ยิงอะไร แป๊บแป๊บเหลือ เอ้า7แล้วนะเพื่อน ระวังกันนะครับ
The last revived flight will arrive in 1 minute.
เหลืออีก5นะครับ ของเรา3มีฮอเหรอ เพื่อนเราเล่นอะไรกันอยู่มาดูดิ อ๋อ ตัดไปดิ หลบไปไหนเรา หงายเงิบหงายเงิบ อ๋อมีอีกหนึ่งตัวเหรอ แต่หลุดขึ้นไปดีฮอได้นะ เบอร์4จัดการเลยนะ กัดไม่ปล่อยเลยครับเบอร์4เรา มา
Only two teams left. Getting close.
อย่าให้ผมออกลงอย่าให้ผมออกลง <laughs> ระเบิดเป็นโกโก้ครันเลยเมื่อกี้ เอาดีเหลือหนึ่ง ไปไหนล่ะพวก
We have a winner.
Winner. ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ